ฝากถึงซุมเก็บเห็ดด้วยเด้อค่ะเด้อ เห็ดยูคานี่แหละ ก็เห็นป่าฮกๆ จังซี่เนาะ ข่อยก็ฮู้อยู่ดอก ว่ามันฮก แล้วก็มันเป็นตาขี้ใส่ หันสิขี้กะลี้ขี้แล้วก็ถมก้นจักหน่อย ถมแหน่ ผู้มารุ่นน่ะมันขี้เดียด <laughs> เห็ดก็บ่ได้ ยังเหยียบขี้นี่มันบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้ก็อย่าให้เพิ่นเหยียบขี้เถาะ อย่าเฮ็ดบาปกันนะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นเด้อ หันสิขี้ก็ก้นหลุมขี้แหน่ มันฮกเป็นตาขี้ใส่ ข้อยก็บ่ได้ว่าดอก ถ้าแม่นข่อย ข่อยก็สิขี้คือกัน ข่อยปวดนั่นน่ะ แต่ว่าข่อยก็สิเลือกวิธีก่อน ถ้าหมู่เจ้ามาเก็บปวดขี้ก่อนหมู่ข่อย หมู่เจ้าก็ก้นหลุมให้แหน่เด้อ เลียดตวนผู้เพิ่นมาเก็บนะ เห็ดบ่ได้ยังมาเหยียบขี้อยู่นั่นน่ะ เลียดตวนคือข่อยนี่ล่ะ <laughs> เอา เว้าแล้วกะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หาเห็ดต่อกัน <laughs> อี ขี้วะนี่แม่